มาดูวิธีการใช้จ่ายเงินจากโครงการคนละครึ่งที่เราได้ลงทะเบียนและมีการเติมเงินไว้ใน G-Wallet ของแอปเป๋าตังกันค่ะ วิธีการใช้จ่ายนั้นไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เพียงไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้น โดยก่อนอื่นเราจะต้องค้นหาก่อนนะคะว่ามีร้านค้าใดบ้างที่เข้าร่วมกับโครงการนี้ จากนั้นเมื่อเราจะจ่ายเงินให้แจ้งกับผู้ขายนะคะว่าต้องการใช้สิทธิ์คนละครึ่งของแอปเป๋าตัง ทางผู้ขายก็จะเตรียม คิว อาร์ Code ให้เราสแกนเพื่อทำรายการ มาเริ่มต้นขั้นตอนกันค่ะ เปิดแอปเป๋าตังขึ้นมา ล็อกอินให้เรียบร้อย จากนั้นทำขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง แตะปุ่ม G-Wallet จะเห็นยอดเงินคงเหลือที่เราเติมเข้าไปในบัญชี G-Wallet อยู่ทางขวาบนนะคะ สอง แตะที่คูปองใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ด้านบนจะแสดงจำนวนเงินคงเหลือของทั้งโครงการค่ะ ในที่นี้เป็นการใช้งานครั้งแรกเราก็จะมีเงินเหลือเต็มจำนวนนั่นคือ สามพัน ถัดมาเป็นยอดเงินของวันนี้ค่ะ ใช้ได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน ซึ่งก็จะยังคงเหลือเต็มจำนวนนะคะ สาม แตะที่ปุ่มสแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์ สี่ เลื่อนโทรศัพท์ไปสแกน คิว อาร์ Code ของทางร้านค้าที่เตรียมไว้ให้ ห้า ตรวจสอบยอดเงิน จะเห็นว่าราคาสินค้าถูกลดลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้ว แตะยืนยันการชำระเงิน หก ใส่รหัสพินของแอปพลิเคชันที่ตั้งไว้ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการจ่ายเงินแล้วค่ะ แอปพลิเคชันจะทำการบันทึกภาพไว้ หากมีการสมัครกรุงไทยคอนเน็กต์ ก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามาในไลน์ด้วยค่ะ จะเห็นว่าขั้นตอนนั้นไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ หากยอดเงินใช้จ่ายในวันนั้นยังคงเหลือ เราก็สามารถนำไปใช้ต่อที่ร้านค้าอื่นได้ ในคลิปถัดไปนี้จะมาแสดงวิธีการค้นหาร้านค้าที่เราสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งนี้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ